สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทั้งช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้เนาะเช้าวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะแม่เพนก็มาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะ เพื่อที่จะพา เอฟ ซี ไปตามเอาลาวพัฒนาของช่างคมนะคะ เพราะว่าพอช่างคมเพิ่นมาถึงบ้านนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าบ้านนะคะพหัส channel ไปส่งคำแพงไปโรงเรียนมาแล้วค่ะ ไปส่งลูกสาวเพิ่นไปโรงเรียนมาแล้วค่ะ คลิปนี้เนาะแม่เพ่นจะพาไปตามตัวเลขลาวพัฒนาของช่างคม แล้วก็ย้ำว่าช่างคมจะเน้นรัฐบาลไทยตัวไหนให้ไปเบิ่งนำกันเนาะแล้วก็จะมีของแม่แอดมารวย แล้วก็ยายหน่อย แล้วก็อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์อยู่ในคลิปนี้นะคะ เอฟ ซี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์มาให้กำลังใจแม่เพนด้วยเนาะ ฝาก เอฟ ซี ทางช่องทุกคนด้วยเด้อเนาะฝากช่องน้อยๆนี้ไว้กับ เอฟ ซี ทางช่องช่วงนี้บ่มียอดวิวยอดแชร์เลยเนาะค่ะ ไปไปตามเบิ่งว่าช่างคมเพิ่นดอกแก้วกำลังงามค่ะ เอฟ ซี บานฉับพลังเลยค่ะทำอะไรกันคะ สวัสดีจ้าพ่อ สวัสดีจ้า
เขียนเบอร์หมายเลขให้เพิ่นก่อนเผื่อผู้ใดมีน้ำใจสิได้
นั้น อ๋อ หมายเลขบัญชี
โอนให้เพิ่นบัญชี
จ้า
เลขเพิ่นก็เข้าบ่อยแหม
แม่นทั้งรัฐบาลไทยเนาะ รัฐบาลไทยเขาจักงวดแล้วก็พอ
สามงวดแล้วครับ
สามงวดแล้วเนาะงวดงวดก่อนก่อนหันเขาบนล่างเนาะ
ครับผม
งวดวังก็เขาเก้าหานะคะ เอฟ ซี เลขบัญชีของพ่อบ่นี่
แม่น
ศูนย์สองศูนย์
อย่าปากของเพิ่นน่ะแต่อีกแจ้งเอาเออบางทีมันมันบ่ได้ถ่ายเอาบ่เป็นหยังอย่าเว้า
นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดอยากอยากจะแบ่งปันน้ำใจให้พ่อช่างคมเนาะตามนี้ค่ะ
เนาะ
อันนี้
ทองพูนค่ำคูณ
พ่อมาหยังพ่อ
พูดมา
มาหยังแต่เช้าแท้
ไอ้ผมมาไล่เหล็กให้ครูหยัง
อ๋อสิได้มาเฮ็ดงานอยู่บ้านหวากแล้ว
ครับผม
โอ้สิได้ไปตามอยู่ใกล้ๆนี่ตัวนี้
ครับ
เฮ็ดหยังเฮ็ดรั้วบ่
เฮ็ดเรือนครับ
เฮ็ดเรือนค่ะ
ครับผม
อ๋อ
จะยกวันที่สิบแปดนี่
ยกเรือนลูกอาจดอก
ยกวันที่สิบแปดนี่ค่ะ
นั่น คันยกมือให้ออกมือนั่น
นี่
ของป้าศรีอั่นถูกบ่ถูกอิหยังของป้าศรีน่ะ
สี
เด้เรือนหลังนั้น
บ่บ่ค่อย
แปดห้าเด้
เออ มีแปดห้าครับ
เออเข้างวดรุ่นมาเนาะแปดห้า
ครับเข้ามา
ยกยกวันที่ใดออกวันที่นั้นแต่ว่านี่
ใส่เล่าแม่
นี่
นี่ครับลาว
อันใดเล่า อันนี้รัฐบาลไทย
ครับ
ลาวลาว
กะ
ฮะ อ้าว
<laughs> บ่เป็นหยังรัฐบาลไทยก่อนก็ได้
โอ้ยเขียนผิด
อ่า
เนี่ยไทยก็ได้
เออ
รัฐบาลไทยก่อนก็ได้ นี่ค่ะ
อันนี้เลขฝันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ล่าสุด
เลขฝันบ่
ครับ
ไม่ล่าสุดเลขฝันสี่เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ด
ครับ
อ๋อ
บ่หนึ่งหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งสี่
เออเจ็ดหนึ่งสี่
บ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งสี่นะหมอง
อ๋อ
หมองที่พฤหัสไปไล่เลข
มันบ่
ผมฝันว่าเฮียนหลังนั้นเป็นงาน
อ๋อ ค่ะ
บัดนี้บ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งสี่ผมเลยเอาสามตัวใส่
บ่
ครับ
ฝันดีเนาะ
ครับ
เฮือนเฮียนเป็นงานติเมื่อคืนนี้เพิ่นฝันฝันว่าไปกราบหลวงปู่ศิลาเพิ่นให้พร
ครับ
ปู่ศิลาปู่สุริยัน
เอามาไหม เอามาไหม
เฮ็ดหยังเขียนผิดบ่
เบอร์โทรเออ
<laughs>
น้ำใจ เขียนไปใส่เขียนใส่เลขใหญ่
ฝันบ่ฝันหยังฝันแค่ไปรับพรนำเพิ่นซื่อๆเดะเมื่อคืนนี้
ครับ
ค่ะเพิ่นให้พรว่าซั่น
ไอ้ เพิ่นเป็นงานมันมีรถแห่
อ๋อ
บ้านหลังนั้น
บ่
ครับ
หนึ่งสี่ติระวังลาวมื้อแลงนี่ล่ะ
ครับผม ผมก็ลงทั้งลาวลงทั้งนั้นเด้
อืม บ่
ครับ ผู้ใดมาผมก็เอาเลขฝันผมเข้าลาวนำ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เขียนใส่ลาวนำเลขฝันผม
เดี๋ยวแม่เพ็ญจะไปเขียนลงกระดานให้ เอฟ ซี อีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ครับผม
ตัวเลขฟังพ่อคมเพิ่น มาให้ ความฝันเพิ่นฝันดีเนาะ
ครับผม ไอ้ ผมก็ ว่าสิมาเบิ่งลอตเตอรี่จักสิมีบ่นี่
เอานี่
อืม
เอาแย่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนจั่งไปเขียนอีก
อ่ะ
ใบหนึ่งต่างหาก
มาเบิ่งนำกันค่ะ อันนี้เป็นลาวพัฒนาของพ่อช่างคมเด้อวันที่สิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะ วันนี้วิ่งรูด หกกับเจ็ดเด่นที่หกเด้อค่ะ ส่วนเลขติดมีหนึ่งศูนย์สองเนาะสามตัว จับคู่หกศูนย์หกหนึ่งหกสองแล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ชุดสามตัวเก้าหกสองและศูนย์เจ็ดสองนะคะ ส่วนข้างล่างเนาะผู้ใดอยากจะแบ่งปันน้ำใจให้พ่อก็ตามนี้เลยเด้อค่ะเนาะ ทองพูนเนาะค่ะ ธกสนะคะ เอฟ ซี ตัวเลขเบิ่งเอาเนาะแคปหน้าจอเอาค่ะ ส่วนรัฐบาลไทยใส่แม่เมื่อกี้นะ
อืม
อยู่ใส่ละ
อันนี้ดิ รัฐบาลไทยเอาแย่งใส่กันโลด
อันนี้ อันนี้จะเป็นรัฐบาลไทย งวดวันที่สิบหกตุลาคมนะคะ เอฟ ซี เด่นที่ศูนย์รองหนึ่งวิ่งลูดเนาะบนล่างกลับด้วย
ก็เลขฝันหนึ่งสี่นั่นล่ะ
เลขติดมีหาหกเจ็ดจับคู่ให้ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะคะ เอฟ ซี เลขฝันมีหยังก็
สิบสี่
เพาะ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ตัวเดียว
ครับหลักร้อยผมเอาเจ็ดกับหนึ่งใส่
อืม หลักร้อยเอาเจ็ดกับหนึ่งใส่
ครับผม
ค่ะ
นี่นะครับ
นี่เนาะเป็นเลขฝันนี่ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้มันเออแม่น
เจ็ดหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งหนึ่งสี่
ครับ
ตัวเดียวมั่นใจหนึ่งสี่
เพราะว่าไอ้
เพราะว่างวดก่อนพอฝันว่าเต่าเอาเลขบอกเลขเนาะมาออกเลขเล่าเนาะ
ตัวใดฮะ ตัวใด
ไอ้
ออกเลขเล่าก่อน
ไอ้ออกเลขเล่ากับสองหมวด
ออกเลขเล่าทั้งสองงวดแล้วยังมาออกไทยอีกห้าหก
โอ้ เอ้า
ครับ
มันบ่
หาเก้าครับ
เออห้าเก้าหั่น
ว้ายสั่นก็ซื้อแล้วไหมหนึ่งสี่ลาวลาวอยู่ไสล่ะเขียนไว้ก่อน
ไอ้
ไปออกไปออกเล่าก่อนเลยเนาะมื้อนั้นบ่บอกปุ๊บก็ออกเล่าเลย
ครับ ครับ
แม่นอยู่พอเพิ่นฝันแม่นอยู่นี่ค่ะ
หนึ่งสี่
เอา
ออกเล่าสองงวด
เจ็ดหนึ่งสี่
สี่ห้ากับสี่แปด
แม่นค่ะ
ครับแล้วก็
หนึ่งหนึ่งสี่
สี่ห้ากับสี่แปด
แล้วก็มาออกที่ว่าบ้านเลขที่ผมพระเจ้าถามมาหลายผมเลยว่าบ้านเลข
อืม
เอา
ที่ผมเก้าห้า
เอาไปเล่นลาวก่อน
อืม
มันก็ตรงกับคำนวณพอดีห้าเก้าเก้าห้า
อืมค่ะ
เลขฝัน
งวดที่แล้ว
เด็กฝันเนาะผู้ใดก็อยากเอาไปเล่าก่อนก็ได้เนาะตัวละห้าบาทสิบบาทแล้วแต่เด้อค่ะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ
เลขฝัน
เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็นเลขฝันบ่ว่าจะเป็นเลขสูตรเนาะเพิ่นก็ให้มาเป็นแค่แนวทางนะคะ
เพราะว่า
เอฟ ซี การเสี่ยงซื้อมีความเสี่ยงนะคะอ่ะตามนี้ค่ะแม่เพ็ญก็ขอ
รวยๆมันๆมื้อแลง
ขอบคุณพอคมเด้อจ้า
จัดไปหนึ่งสี่
ครับผม
ขอบคุณหลายๆค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันต่อเนาะนี่เนาะค่ะ เอฟ ซี งวดที่แล้วผลลาวพัฒนาก็ออกที่หกหกแปดสี่สามห้าเนาะห้าตัวหกแปดสี่สามห้าแล้วก็แปดสี่สามห้าสามตัวบนสี่สามห้าและสองตัวบนสามห้าสองตัวล่างก็คือแปดสี่นั่นเองนะคะงวดที่แล้วค่ะของพ่อเกรียงแม่เพ็ญว่าจะเอาของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ลงให้แต่ว่าของเพิ่นยังบ่ได้ส่งมาให้เนาะแม่เพ็ญก็บ่ได้เบิ่งก็เลยของไผมาก่อนแม่เพ็ญเลยลงให้พร้อมของพ่อช่างคมเลยเนาะพ่อเกรียงงวดที่แล้วให้วิ่งรูดลาวพัฒนาเจ็ดกับเก้านะคะจับคู่ให้บ่เข้านะคะ เอฟ ซี พ่อช่างคมให้สองกับสามวิ่งรูดมาที่สามแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ มันให้สามแปดแปดสามเลขออกแปดสี่นะคะ ของแม่ริ้วสองกับสี่มาที่สี่เข้าที่สี่แปดเนาะเลขออกแปดสี่ล่างเข้าตัวรองนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะเพิ่นให้สองสี่ห้าเนาะเกือบออกนะคันเพิ่นให้สามสี่ห้านี่ สามตัวโต๊ดนะคะ เอฟ ซี เลขออกสามห้าเพิ่นให้มาสี่ห้าเนาะ ถุยค่ะ ของแม่ริวก็เข้านะคะงวดที่แล้ว ส่วนของยายหน่อยหกกับหนึ่งบอมานะคะหลุดค่ะอ่ะ ส่วนพ่อช่างคมงวดที่แล้ว ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ให้เอาไปแล้วเนาะ ลงหน้าลงหลังอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี อ่ะ มาเอาตัวเลขวันที่สิบเอ็ดกันต่อเลยค่ะแม่เพ็ญก็ได้ให้เบิ่งไปแล้วคร่าวๆนะคะแต่ว่าก็อาจจะบ่ชัดเจนเนาะแม่เพ็ญก็เลยเอา มาเพิ่มเติมให้อีกเทื่อนึงอ่ะเบิ่งขึ้นค่ะวิ่งรูดหกกับเจ็ดเด่นหกรองเจ็ดนะคะ เลขติดมีหนึ่งสองศูนย์ แล้วก็จับคู่หกศูนย์เจ็ดศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสองเจ็ดสองเน้นที่หกศูนย์กับหกสองเนาะชุดสามตัวบนเน้นที่เก้าหกสองรองมาเจ็ดศูนย์เจ็ดสองนะคะ ส่วนเลขฝันค่ะเลขฝันของพ่อช่างคม มีหนึ่งหนึ่งสี่เนาะหรือว่าเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเนาะก็เป็นเจ็ดหนึ่งสี่ค่ะ ตัวเดียวเม็ดเดียวหนึ่งสี่นะคะเลขฝันเพิ่นค่ะ ส่วนงวดที่แล้ววิ่งรูดมาอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ วันนี้ก็ได้แล้วค่ะเพราะว่ามันขึ้นไปเบิ่งไปอีกแล้วเทื่อนึงเนาะอ่ะไปต่อค่ะ เอฟ ซี ของยายหน่อยค่ะยายหน่อยให้วิ่งรูดงวดนี้บนแยกบนแยกล่างให้เนาะบนวิ่งเจ็ดกับสองค่ะ จับคู่ สองตัวบนห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งชุดสามตัวบนมีสี่คู่ เจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าหนึ่ง ห้าสองห้าเก้าและสองห้าหนึ่งเนาะส่วนล่างค่ะล่างวิ่งสองเม็ดเดียวจับคู่แปดสองแปดเจ็ดสองเจ็ด สามเจ็ด สามสองแล้วก็ สองสองนะคะ หางวดที่แล้วให้หกกับหนึ่งหลุดไว้งวดนี้ให้เจ็ดกับสองบนเนาะให้วิ่งล่างสองเม็ดเดียวค่ะแยกบนแยกล่างแคปหน้าจอเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะ แคปหน้าจอเอาของพ่อช่างคมแล้วก็ ยายหน่อยเนาะลาวพัฒนางวดวันที่สิบเอ็ด ตุลาคมสองห้าหกเจ็ดวันนี้นะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ได้ยังคะ เอฟ ซี ได้แล้วจะพาไปต่อค่ะ ของแม่ลิ้วค่ะ แม่ลิ้วให้มาค่ะ ลาวพัฒนางวดนี้ วิ่งลูดที่หกกับเจ็ดนะคะ เพิ่นมีชุดสี่ตัวมาฝากชุดเดียวก็ค่ะ ก็คือศูนย์หกสามเจ็ดแล้วก็ชุดสามตัวบนมีสี่ สี่คู่มีสี่ชุดเนาะ ก็คือหกสามเจ็ด หกสี่เจ็ด หกสี่เก้า และหกสองสี่เนาะ หลักร้อยจะเอาหกใส่ ส่วนเน้นชุดเน้นสองตัว หกเจ็ด สี่เจ็ด ศูนย์หก สี่เก้า สามเจ็ด ชุดรอง สี่หก ศูนย์เจ็ด และสองสี่นะคะ เอฟ ซี ค่ะ ส่วนงวดที่แล้วของแม่ลิ้วให้มาเนาะ วิ่งรูดสองกับสี่ สี่มาล่างนะคะ จับคู่เข้าชุดรองเนาะ สี่แปด แปดสี่นะคะ เสียดายเนาะ เกือบแตกสามหมื่นสามตัวตัวโต๊ดเนาะ ให้สองสี่ห้าเลขออกสี่สามห้าเนาะ ฉุยไปแต้มหนึ่ง คือห้าน้อยเพิ่นคือกันเนาะ แตกไปแล้วเนาะ สามตัวตรง เอฟ ซี ทั้งช่องก็พิจารณาเอาตัวละบาทสองบาทไปได้เนาะ ชุดสามตัวเนาะ นี่ค่ะ ได้แล้วเนาะของแม่ลิ้วไปต่อค่ะ ของแอดมารวย วันนี้ค่ะแอดมารวยให้มาวิ่งรูดแปดตัวเดียวนะคะ งวดที่แล้วเข้านะคะ วิ่งรูดแต่ว่าจับคู่บ่เข้า ให้วิ่งรูดแปดตัวเดียว จับคู่หนึ่งแปด สองแปด สามแปด ห้าแปด หกแปด และเจ็ดแปด เก้าแปด นะคะ ของแอดมารวยค่ะ ของแอดมารวยเนาะอ๋องวดที่แล้วแม่เพนไม่ได้ลงคลิปให้เนาะ แม่เพนไม่ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะ งวดที่แล้วเนาะ เพราะว่าของเพิ่นให้มาช้าเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ งวดที่แล้วเข้าอยู่นะคะ วิ่งรูดของเพิ่นตัวเดียวเนาะ ห้าตัวเดียวบนล่างนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าที่บนเนาะ สามห้า แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า งวดนี้ให้มาแปดตัวเดียวนะคะ แคปหน้าจอค่ะ ได้แล้วไปต่อกันนะคะซีของพ่อเกลียงค่ะ พ่อเกลียงให้มางวดนี้เลขเด่นมีสามตัวก็คือหนึ่งสองสามชุดเน้นหนึ่งแปดสองแปดสองเจ็ดสามเจ็ดแปดสี่แปดห้าชุดรองสองหนึ่งห้าหนึ่งและเก้าสี่นะคะ เอฟ ซี ส่วนงวดที่แล้วหลุดนะคะบัวเขา วันนี้ก็ให้มาตามนี้เลยแคปหน้าจอเด้อค่ะ อ่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญกะจะขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ